พาพี่น้องมา สำรวจหน้างานค่ะ มาเบิ่งว่าเราขุดไปฮอดไสแล้ว นี่ เมื่อวานนี้ ก่อนที่จะจบคลิปก็คือ เพิ่งจะหัก หักโค้งเข้าเส้นนี้ค่ะ ตรงนี้มันจะเป็น ความยาวค่ะ ด้านนี้เป็นความยาว ปึ๊บปึ๊บปึ๊บมาก็จะเป็น ความกว้าง ค่ะ ความกว้างก็ สุดพอดีค่ะ ตรงนั้นสุดพอดี เริ่มความยาวต่อค่ะบัดทีนี้ ตื่นขึ้นมาก็ขุดต่อค่ะ ตอนแรกน่ะยังได้ฮอดครึ่งนี่ค่ะ กายครึ่งนิดนึง มีกกบักขามนี่ ตื่นขึ้นกันเลย ค่ะ เข้ามุมอีกแล้ว เพิ่นบ่คักใจค่ะ เพิ่นบ่คักใจค่ะ ซุปเปอร์ยาว ได้ลง ได้ลงไปบอกฮอด ข้างล่างเลย เป็นจั่งใดถูกใจไป ฮะ ถูกใจยัง เอาโลเอาโทรศัพท์ลงไปให้พี่เขา
พี่น้องครับ เดี๋ยวถ่ายมุมข้างล่างให้ท่านผู้ชมดูหน่อย มุมข้างล่างครับ เป็นวันทำงานครับผมวันที่สามครับ ของการ ติดปีกครับ ปีกสโลปครับ ผลงานที่ออกมาก็วันนี้ก็ถือว่าดีขึ้นมาอีกครับผมดีขึ้นเรื่อยๆครับ อันนี้ผลงานเมื่อวานนี้ครับ สวยงามครับสารวัตร ก็เริ่มตรงขึ้นทุกวันทุกวันครับ ขุดวันแรกเป็นการขุดไม่มีเบิร์มครับมันก็เลย ดูยากครับดูยากนะครับไม่มีเบิร์มนี่จะดูยากนะครับดูยากกว่า ถ้ามีเบิร์มแบบนี้มัน คือ ถ้ามันไม่พอเราสามารถ แก้ไขได้ง่ายนะครับ ถ้ามันมีเบิร์มเนี่ยมีเบิร์มมีชั้นตะพักแบบนี้ครับ ถ้าไม่มีเบิร์มก็คือ มันจะแก้ยากครับ คลองนี้ก็ไปสุดที่โน่นนะครับ สิ้นสุด ที่รถดำตะเป็ดจอดอยู่ครับ เชื่อมกัน ทีนี้มันก็จะเป็น คลองรอบนะครับคลองรอบนา ฝั่งนี้ดินค่อนข้างจะแข็งหน่อยครับ แต่ก็ไม่เป็นปัญหาสำหรับแคทเทอร์พิล่า พอได้ครับพอได้ กินกำลังรถกว่าเดิมไหมแน่นอนครับมันก็ต้องกินกว่าอยู่แล้วครับ แต่ว่ามันก็อุ้มดินได้เยอะขึ้นนะครับงานเราก็จะเร็วขึ้นไปกับการ ที่เราไม่ต้องมาเกามาแต่งเยอะครับ เข้าไปทางโน้นดินไม่แข็งนะครับมาทางนี้ดินแข็ง ว่าทางนี้มันอยู่ใกล้กับต้นไม้ครับ มีต้นไม้ยูคา มี ต้นก้ามปูครับ ดูดน้ำ ดินก็เลยแข็งครับ เลยตรงนี้ไปก็ จะหลวมแล้วครับดิน ค่อยๆทำไปครับมัน รถหนักขึ้นนะ แต่ว่าก็ทำได้ครับ นี่ครับกวาดไปเลยครับ เสร็จงานนี้ไม่รู้ว่าจะมีต่อไหมครับแต่ว่าเมื่อวานนี้มี ท่านผู้ชมมาดูงานเยอะเลยครับเอ้า ขึ้นไหลเขามา โอ้เหยาะน้ำเราทางนั้น <laughs> ไม่รู้ว่าจะมีมาต่อไหมนะครับแต่ว่า เมื่อวานนี้มีคนมาดูงานเยอะนะครับ ทางนี้ไม่มีเบิร์มครับ ทางนี้เป็นการทดลองให้ลูกค้าดูก่อนนะครับ ทีแรกลูกค้าบอกว่า ทำยังไงก็ได้ให้มันดูแคบๆหน่อยนะครับไม่ให้มันพื้นที่กินเยอะครับ ก็เลยทำแบบนี้ให้ครับ พอภาคหลังมานะครับผมภาคหลังมา ลูกค้าบอกว่ามันไม่สวยครับมันไม่มีที่เดินนะครับ ไม่มีที่เดินก็เลย <laughs> ไม่รู้จะแก้ยังไงเพราะเพราะทำมาเยอะแล้วนะครับ ก็เลยให้สุดมุมนี้ก่อนนะครับ พอมาเริ่มมุมนี้ก็เลยทำเบิร์มให้ครับทีนี้ ทำเบิร์มให้พอทำเบิร์มให้เออสวยครับ ถึงแม้ว่าจะกินพื้นที่เยอะก็ ก็โอเคครับก็สวยครับก็เลย เอา นี่แหละครับพี่น้องลูกค้าเนี่ยครับเขาเขาไม่รู้นะว่าว่ามันจะเป็นยังไงนะครับ ไม่รู้ว่ามันจะเป็นยังไง เราก็อยากทำเบิร์มให้นะแต่ว่าเขาบอกว่าทีแรกเนี่ย บอกว่ากลัวมันจะกินพื้นที่เยอะครับ ก็เลย ทำแบบไม่มีเบิร์มให้นะครับ เขาก็ว่าสวยอยู่ครับสวยอยู่แต่ว่า มันไม่มีที่เดินครับ ก็เลยทำแบบนี้ให้ก็เลยบอกว่าโอเคเอาแบบนี้เลยครับ อืม ก็สิกินพื้นที่หลายกว่าเก่าครับพี่น้องมัน กำลังจ้วงครับตอนนี้ คุณพี่เจ้าของ ที่ครับผมโทรมาครับเมื่อกี้นี่ พอดี เอ่อพี่ เอ่อ แกไปกรุงเทพนะครับ ก็เลยฝากให้เราจัดการให้นะครับแล้วก็ ให้ คุณลุงครับอยู่ที่นี่ครับช่วยดูแลให้ อีกประมาณวันนี้ก็น่าจะจบคลองฝั่งนี้ครับพรุ่งนี้ก็จะเก็บงาน พรุ่งนี้ก็เป็นวันเก็บงานครับ พรุ่งนี้นี่ทั้งวันครับ ทั้งวัน เพราะว่าต้องไปทำคันคูอ้อมตรงนู้นนะครับ แล้วก็ตกแต่งสระนะครับ งานตกแต่งครับ ตอนนี้เป็นวันที่สามครับ เขาไปเขาไปโทรไปบอกเพิ่น โทรไปบอกแน่คุณน้องโทรมาหัน เงินเข้าแล้วนะคะบอกเพิ่น พอดี เขาโอนค่าน้ำมันมาให้นะครับ ค่าเบิกครับค่าเบิก เดี๋ยวไปดู คุณลุงแกปล่อยน้ำเข้ามาครับ ยังรับขุดอยู่นะครับผมสำหรับ พี่น้องครับท่านใดที่สนใจนะครับอยากขุดโคกหนองนา คลองไส้ไก่ครับคลองไส้ไก่ คลองไส้ไก่ขุดสระ ถมที่ครับ ถมสระ ทำได้หมดครับ โทรมาครับศูนย์ เก้า สาม สาม สอง หนึ่ง แปด ศูนย์ เจ็ด ห้าครับ ยินดีให้บริการ ทุกพื้นที่ครับในประเทศไทยครับ ถ้าไกลหน่อยก็ ถ้า ราคาโครงการมัน มันทำเยอะครับมันสูงครับเข้าไปครับผมจัดให้เลย อืมปล่อยน้ำเหรอพี่น้อง ปล่อยน้ำเข้ามาเลย เอาคือปล่อยน้ำเขาเร็วแถววะ เวลาเรา เพราะตรงนี้มันยังไม่สุดนะครับเนี่ย ยังไม่สุดครับ โอเคครับ คลิปนี้ครับผม ตามชมใหม่คลิปหน้า คลิปนี้สวัสดีครับ